สวัสดีค่ะเด็กๆครูแกงมาแล้วจ้า ทบทวนเรื่องรูปทรงกับครูเอ็มเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย ต่อไปมาฟังนิทานสนุกสนุกกันดีกว่าค่ะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า เอ๊ะเอ๋เอิงเอยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ไปฟังนิทานกันค่ะ เอ๊ะเอ๋เอิงเอยใครเคยสงสัย เอ๊ะสงสัยอะไรนะ เหมือนต่างอย่างไร พ่อแม่ของเรา พ่อเราตัวสูงสูง ส่วนแม่ตัวเตี้ย แม่ไว้ผมเปีย พ่อไว้หนวดเครา พ่อเราตาเล็ก ส่วนแม่ตาโต แม่ชอบผูกโบ พ่อผูกเน็กไท แม่ชอบเข้าครัว พ่อชอบกีฬา พ่อเราเลี้ยงหมา แม่ชอบฟังเพลง แม่เราชอบหอม ตื่นนอนตอนเช้า พ่อชอบกอดเรา ก่อนเราเข้านอน ทั้งพ่อและแม่ล้วนแตกต่างกัน แต่ที่เหมือนนั้นรักฉันกว่าใคร เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานเอ๊ะเอ๋เอิงเอยเป็นนิทานที่บอกความแตกต่างระหว่างคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะอ่าแล้วคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆล่ะคะ มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างเอ่ย เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ แต่ถึงแม้จะมีความแตกต่างกัน แต่คุณพ่อคุณแม่ก็มีความรักให้กับเด็กๆ เหมือนกันเลยค่ะ ไม่แตกต่างกันเลย อ่าต่อไปค่ะ เราไปทำใบงานกันดีกว่า หยิบใบงานกันขึ้นมาเลย หยิบใบงานกันขึ้นมาหรือยังคะเด็กๆ วันนี้ใบงานของเด็กๆเป็นรูปภาพอะไรคะ ลองสังเกตดูซิ อ่าเป็นรูปภาพครอบครัวใช่ไหมคะ แล้วครอบครัวมีใครบ้างเอ่ย คนตัวสูงๆนี้เป็น เป็นใครคะ เป็นคุณพ่อ อ่าตรงนี้เป็นคุณแม่ แล้วก็เป็นลูก วันนี้ครูเก่งจะให้เด็กๆเล่นสีน้ำค่ะ อ่าเล่นสีน้ำอย่างไร ชูนิ้วมือขึ้นมาหนึ่งนิ้ว วันนี้จะให้ใช้นิ้วมือของตัวเองเนี่ยค่ะ จุ่มลงไปที่สีน้ำ แล้วก็จุดลงไปในรูปภาพให้สวยงาม อ่ะชูขึ้นมาหนึ่งนิ้ว แล้วก็จุ่มลงไปที่สีน้ำแบบนี้ แล้วก็จุดลงไปเลยค่ะ จุดในรูปภาพนะ จุดออกข้างนอกแบบนี้ได้ไหมคะ อ๋อไม่สวยนะคะ จุดลงไปที่รูปภาพเลย แบบนี้เอาให้เต็มๆนะคะ จุ่มสีน้ำอีก แล้วก็จุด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  อ่าจุดให้ทั่วรูปภาพเลยนะคะ ทำกันได้ใช่ไหมคะ ทำได้แล้ว ทำสวยแล้ว อย่าลืมส่งรูปมาอวดคุณครูกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูแกงก็นำมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย